สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ผมจะมาทำการสรุปข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเมือง Natlan ให้ทุกคนดูนะครับ ต้องขอแจ้งล่วงหน้านิดนึงนะครับว่าในคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของตัวเกมนะครับ ผมจะแนะนำให้ทุกคนเล่น quest เทพเจ้าให้จบก่อน แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ ก็จะช่วยให้เข้าใจเนื้อหาในเกมมากขึ้นนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ เผ่าแต่ละเผ่าในเมือง Natlan ในเมือง Natlan นั้น จะแบ่งออกเป็น 6 เผ่า แยกกันอยู่ตามภูมิประเทศที่แตกต่างกันดังนี้ เผ่าบุตรแห่งเสียงสะท้อน สัตว์ประจำเผ่าคือเทเพลิซอรัส เผ่าพงพิดานพฤกษา สัตว์ประจำเผ่าคือยุงคาซอรัส เผ่าเหล่าวารี สัตว์ประจำเผ่าคือโคโฮราซอรัส และยังมีอีก3เผ่าที่ณตอนนี้ยังไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่ ได้แก่ เผ่าวงปีกบุปผา เผ่าเจ้าแห่งลมราตรี และเผ่าผองสรรพสิ่ง Wayob เป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการเคารพบูชาจากเผ่าทั้ง6ของ Natlan ซึ่งเชื่อกันว่าอยู่ใต้ผืนดิน หรือเรียกกันว่าอาณาจักรราตรี แต่ละเผ่าก็จะมี Wayob เป็นของตัวเอง และจะมีเสาสัญลักษณ์ที่เป็นเสมือนตัวแทนของ Wayob อยู่ในเผ่า ชาว Natlan มีความเชื่อว่า Wayob จะแสดงเจตจำนงผ่านทางความฝันของหัวหน้าเผ่า ดังนั้น เวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญอะไร คนในเผ่าก็จะมารวมตัวกัน เพื่อฟัง Wayob พูดถึงความฝัน และตีความหมายในสิ่งที่ Wayob ต้องการจะสื่อ นามโบราณ ในอดีต ชาว Natlan คนไหนที่มีวีรกรรมอันกล้าหาญก็จะได้รับการตั้งนามโบราณ ที่จะบอกเล่าถึงเหตุการณ์ และประวัติศาสตร์ที่คนผู้นั้นได้ทำไว้ โดยนามโบราณนั้นจะถูกสลักไว้บนหินออบซิเดียนแบบพิเศษ มีรูปร่างคล้ายขนนก เพื่อใช้สำหรับส่งต่อไปยังผู้สืบทอดในรุ่นถัดไป โดยที่ผู้สืบทอดนั้นจะถูกทำการคัดเลือกโดย Wayob และเรื่องราวที่ผู้สืบทอดได้ทำก็จะถูกบันทึกไว้ในนามโบราณต่อๆกันเรื่อยมา และนี่ก็คือผู้ที่มีนามโบราณบางส่วนที่เราพบเจอในเกมตอนนี้ครับ ส่วนในสมัยปัจจุบันนั้น ถ้าหากว่ามีใครก็ตามที่มีความสามารถโดดเด่น เทพแห่งไฟก็จะสามารถมอบนามโบราณใหม่ให้ได้เช่นกัน ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ที่จะได้รับนามโบราณใหม่นั้นจะเป็นชาว Natlan เท่านั้น แต่หลังจากเหตุการณ์ที่นักเดินทางได้เข้าไปช่วยคาชิน่าให้สามารถออกมาจากอาณาจักรราตรีได้ เทพแห่งไฟก็ได้เสนอนามโบราณใหม่ให้กับนักเดินทาง พิธีการสำคัญของ Natlan เมือง Natlan ในตอนนี้กำลังทำสงครามอยู่กับอบิส พวกเขามีพิธีกรรมที่ทำสืบต่อกันมาตั้งแต่ 500 ปีหลังจากจบสงครามคานเรีย โดยพิธีกรรมเหล่านี้จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ Natlan ไม่ให้เหล่าอบิสเข้ามาบุกเมืองได้ พิธีกรรมอย่างแรกคือการแข่งขันจารึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ วัตถุประสงค์นั้นคือการจัดอันดับผู้เข้าร่วม ซึ่งจะแบ่งการแข่งออกเป็น2ช่วง ช่วงแรกจะเป็นการแข่งแบบทีม โดยมีผู้สืบทอดนามโบราณเป็นผู้นำทีม ระหว่างการแข่งขันจะมีการรวบรวมเปลวไฟแห่งการต่อสู้ ที่จะเกิดจากการต่อสู้ระหว่างชาว Natlan เท่านั้น และเปลวไฟแห่งการต่อสู้นี้ก็จะถูกส่งเข้าไปในเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าถ้าเพลิงศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ดับ เหล่าอบิสก็ไม่สามารถเข้ามารุกรานเมือง Natlan ได้ และช่วงที่2ของการแข่งขันจะเป็นการสู้กันแบบตัวต่อตัว ซึ่งคนที่เคยอยู่ในทีมเดียวกันก็อาจจะต้องมาสู้กันเองในรอบนี้และเมื่อการแข่งขันได้สิ้นสุดลง ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด 5 อันดับก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมสงครามผู้พิทักษ์ราตรีโดยที่ทั้ง 5 คนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีนามโบราณ เพราะว่าในพิธีสงครามผู้พิทักษ์ราตรี ผู้เข้าร่วมทั้ง 5 จะต้องเข้าไปทำการต่อสู้กับอบิส และในระหว่างการต่อสู้ ก็อาจจะมีบางคนที่เสียชีวิตได้เทพแห่งไฟนั้นจะมีพรที่เรียกว่า สังสการคืนวิญญาณ ที่จะสามารถทำการฟื้นคืนชีวิตให้กับผู้ที่ตายในสงครามผู้พิทักษ์ราตรีได้ แต่จะมีเงื่อนไขหลักสำหรับการคืนชีพอยู่ ว่าสุดท้ายแล้ว ผู้ที่เข้าสงครามผู้พิทักษ์ราตรี จะต้องเอาชนะเหล่าอบิสเท่านั้น ถ้าผลลัพธ์คือการพ่ายแพ้กับเหล่าอบิสก็จะไม่สามารถทำการคืนชีพได้ และนามโบราณของคนนั้นๆ ก็จะแตกสลาย ไม่สามารถทำการส่งต่อให้กับคนในรุ่นต่อไปได้ คนที่ตายในสงครามผู้พิทักษ์ราตรี จะไปอยู่ในอาณาจักรแห่ง Wayob ที่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อาณาจักรราตรี ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ระหว่างชีวิตกับความตาย เทพแห่งไฟ เทพแห่งไฟนั้นแตกต่างจากเทพของเมืองอื่นๆ ตรงที่ว่า จะไม่ใช่เทพอสูร แต่จะเป็นคนธรรมดาที่มีอายุขัยสั้น โดยเทพแห่งไฟก็จะถูกเลือกมาจากพิธีกรรมจารึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน เทพแห่งไฟองค์ปัจจุบันนั้น ได้ผ่านการทดสอบทุกอย่างแบบไร้ข้อกังขา และมีลักษณะเหมือนเทพไฟองค์แรกตามรูปปั้นเดอะเซเว่นเป็นอย่างมาก ซึ่งในตอนท้ายของเนื้อเรื่องเราจะทราบว่า แท้ที่จริงแล้ว เทพไฟองค์ปัจจุบันก็คือเทพไฟองค์แรกที่กลับมาเกิดใหม่ ตามแผนการที่เธอได้วางไว้เมื่อ 500 ปีก่อน
So, you're gonna head 500 years in the future to serve as the Pyro Archon again? But what about the you from right now? You're just gonna die?
You can't ask her those questions and expect her to answer, my dear. Just remember, no matter what happens in the future, we will always love you.
If that's your decision, then you have my full support, Archon.
May our children live to see such a lovely son.
For Natlan!
No one fights alone.
The rules are my legacy. They shall grant us the strength to overcome the next tragedy.
That is Natlan's fire, the lifeblood of our nation.
และทั้งหมดนี้ก็คือ สรุปข้อมูลสำคัญของเมือง Natlan ในเวอร์ชัน 5.0 ก็ถือว่าเป็น setting ที่ทำออกมาได้ละเอียดมากทีเดียวนะครับ และในโอกาสหน้า ผมคงได้นำข้อมูลแบบนี้มาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันอีก ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนจบคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ